Northern Land and House เชียงใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะมานำเสนอบ้านหรูสุด perfect ที่มีให้เลือกถึง 3 แบบ โดยวันนี้เราจะนำเสนอบ้านสไตล์ homey ก่อนนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้สนามบินเชียงใหม่เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มีขนาดที่ดิน 152 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 550 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีประตูรีโมท สามารถจอดรถได้ถึง 3 คัน ลานจอดรถ มีห้องเก็บของ และตู้ control ระบบไฟฟ้าภายในบ้านให้ด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาภายในบริเวณบ้าน ก็จะเป็นทางเดินยาวไปในบ้าน ด้านนอกบ้าน ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ สร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้าน มีห้องน้ำสำหรับรับแขกไว้บริเวณชั้นล่างด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอน มี1ห้องสำหรับชั้นล่างค่ะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม โดยทุกห้องของบ้านหลังนี้จะติดตั้งระบบแอร์ฝังเพดานแบบ4ทิศทาง ทำให้เย็นเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ดีไซน์สวยงามหรูหราทุกห้อง ห้องนี้สามารถเปิดหน้าต่างกระจกรับลมชมวิวด้านนอกบ้านได้ด้วยนะคะ โซนตู้เสื้อผ้าและห้องแต่งตัว สาวๆหรือคุณแม่บ้านต้องชอบมากแน่ๆค่ะ เพราะดีไซน์ออกแบบไว้คล้ายๆกันทุกห้องเลย ห้องน้ำตกแต่งสไตล์เรียบหรู แยกโซนเปียก โซนแห้ง พร้อมอ่างอาบน้ำและ rain shower ให้ทุกห้องค่ะ ส่วนของห้องครัวที่กว้างขวางมากๆ มีทั้งโซนห้องครัวและโซนรับประทานอาหาร ทั้งหมดจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามลงตัว พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับคุณแม่บ้าน และเจ้าของบ้านผู้มีใจรักการทำอาหาร โดยจะมีห้องครัวแยกโซนไว้อีกห้องหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งห้องนี้จะมีเตาแก๊ส พร้อมเครื่องดูดควัน บริเวณโซนห้องรับประทานอาหาร มีประตูเปิดด้านข้าง พร้อมพื้นที่ซักล้างโดยมีการติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้ด้วยค่ะ ด้านข้างนี้จะมีปั๊มน้ำและถังกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ไว้ใช้ภายในบ้าน โดยมีระบบหม้อต้มน้ำทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องแม่บ้านมี1ห้องพร้อมห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ ต่อมามาดูโซนรับประทานอาหารกันค่ะ โซนนี้ตกแต่งไว้อย่างสวยหรู มีเพดานสูงโปร่งโล่งสบาย พร้อมโคมไฟที่ทันสมัย ถัดมาหลังบ้านก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นกับครอบครัว หรือจะปาร์ตี้ริมสระสนุกๆกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ มีห้องควบคุมระบบน้ำในสระให้ใสสะอาด ติดกับสระว่ายน้ำก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขก พร้อมชุดโซฟาหรูหราราคาแพง และสิ่งอำนวยความสะดวกที่คอยต้อนรับแขก หรือจะนั่งดูหนังฟังเพลงสนุกๆภายในครอบครัว ห้องนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ กระจกรอบตัวบ้านติดตั้งผ้าม่าน2ชั้นทั้งหลัง สามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูส่วนของชั้น2กันบ้างนะคะ บันไดหินอ่อนสีขาวกั้นด้วยกระจกขนาดใหญ่ ห้องนอนชั้นบนมี3ห้องค่ะ ห้องแรกจะอยู่โซนเดียวกับห้องนอนชั้นล่าง มีขนาดเท่ากัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกัน จะแตกต่างกันก็ตรงที่ห้องนอนทางด้านบนนั้นจะตกแต่งด้วยสีคุมโทนค่ะ ห้องนี้ก็สามารถเปิดรับลมชมวิวสวยๆด้านนอกได้นะคะ ออกแบบตู้เสื้อผ้า ชั้นวาง และห้องน้ำได้อย่างลงตัวเช่นกันค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนที่2 ห้องนี้จะมีเพดานสูงโล่งสบายค่ะ โดยห้องนี้สามารถเดินออกไปรับวิวสวนบนดาดฟ้าและบริเวณหน้าบ้านได้อย่างชัดเจน รอบๆบ้านตกแต่งไม้ประดับไว้อย่างร่มรื่นสบายตามากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันบ้างค่ะ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะ มีขนาดห้องที่กว้างขวางจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ การออกแบบตกแต่งด้วยดีไซน์ทันสมัย เฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกทุกชิ้นที่เห็นในบ้าน จะรวมอยู่ในราคาของบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของห้องนอนใหญ่จะมีระเบียงหลังบ้าน เมื่อเปิดออกไปก็จะได้รับชมวิวทะเลสาบด้านหลังบ้านได้อย่างชัดเจน เป็นบ้านที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่บอกได้เลยค่ะว่าถ้าได้เข้ามาแช่ตัวในอ่างน้ำแล้วก็จะไม่อยากออกไปไหนกันเลยทีเดียว อ่างอาบน้ำพร้อมระบบน้ำวน เหมาะสำหรับการผ่อนคลายร่างกายเป็นอย่างมากค่ะ แบ่งโซนเปียก โซนแห้ง กั้นด้วยกระจกเรียบร้อยค่ะ มาดูบริเวณรอบๆบ้านกันบ้างนะคะ รอบๆบ้านก็จะปลูกไม้ประดับขนาดใหญ่ ตกแต่งสวนหย่อมไว้อย่างสวยงามร่มรื่น ดูแล้วสบายตามากๆเลยค่ะ สำหรับราคาของบ้านหลังนี้ พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เห็นภายในคลิปนี้ เสนอขายในราคาเพียง 24.5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ เรายังมีบ้านสร้างใหม่พร้อมสระว่ายน้ำใกล้ตัวเมืองให้เลือกอีกหลายหลังค่ะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northern Land and House เชียงใหม่ สนใจอยากซื้อ อยากขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ